สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ Wheel of the Year หรือไพ่ The Wheel นะครับ Wheel of Fortune นั่นเองไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีสิงห์ที่เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาเหมือนกับนั่งรออยู่นะครับผมนั่งตื่นมาเหมือนกับ มานั่งดูสัตว์สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับอยู่รอบๆตัวเขานะครับผมแล้วเหมือนกับเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับเขานั่งรอใครสักคนหนึ่งอยู่นั่งรอดูว่าเวลาที่มันหมุนเวียนไปเวลาที่มันผ่านพัดไปเนี่ยนะครับผมว่ามันคือความจริงในการที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเวลามันหมุนเวียนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่เขาก็เหมือนกับยังนั่งอยู่เหมือนเดิมนั่งอยู่รู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับเหมือนกับที่ อี พี ที่แล้วผมดูไปว่าเราคงรู้สึกเหมือนกับเวลาที่มันผ่านพ้นไปหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เรายังคงรู้สึกเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ตรงที่เดิมนั่งอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเราเองก็เหมือนกับยังตื่นเพราะความจริงว่าเอ้ยเราไม่มีเขาแล้วนะเขาอาจจะจากเราไปแล้วเราอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่หลายๆสิ่งหลายอย่างอย่างในใจเราเนี่ยยังคงเหมือนเดิมพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The High Priestess นะครับ The High Priestess ใบนี้เนี่ยเป็นภาพเสมือนของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งดูดวงดาวนั่งมองดวงจันทร์แล้วเขารู้สึกเหมือนเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วเขาเหมือนกับคนผู้หญิงที่เหมือนกับไม่รู้ว่าจะต้องไปข้างหน้าต่อหรือว่าไปทางไหนนะครับผมเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับเราพยายามมองหาท้องฟ้าไปขอบฟ้าสุดขอบฟ้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงเนี่ยเขาอยู่ไหนเราไม่รู้นะครับผมเขาอาจจะเดินจากเราไปแล้วเขาอาจจะไม่อยู่กับเราแล้วแต่เราก็เหมือนกับพยายามค้นหาพยายามเดินตามหาอยู่ว่าเฮ้ยปลายเส้นทางปลายขอบฟ้าของเราแล้วเนี่ยความรักของกันและกันแล้วเนี่ยที่สุดแล้วบทสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้อยู่ด้วยกันหรือว่าเราจะได้พบเจอเขาอีกหรือเปล่าได้พบเจอกันอีกหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ The High Priestess ไปนี่ว่าเราไม่รู้หรอกว่า มันจะมีเขาอยู่ไหมเขาจะรออยู่รอเราหรือเปล่าเขาจะกลับมาหาเราหรือเปล่าเขายังรักเราและคิดถึงเราอยู่หรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเราคงยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเรายังคงรู้สึกเหมือนกับภาพมันยังชัดเจนทุกอย่างมันคงเหมือนกับเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนไปนั่นเองและไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาไพ่สามถ้วยนะครับไพ่สามถ้วยใบนี้หรือว่า Three of Cups ใบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับคนสามคนที่กำลังมีความสุขกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านว่าคุณเปรียบคนเหมือนเสมือนคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะใช้เวลาหลายๆอย่างร่วมกันอีกแต่วันนี้เหมือนกับไพ่ของคนสามคนที่ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้แบบเดิมอีกแล้วเพราะมันเหมือนกับคนสามคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แบบ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแค่คนสองคน แต่ว่าตอนนี้เป็นความสุขของคนสามคน มันก็เหมือนกับไม่ใช่ความสุขต่อไป เพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้ว่าเราอาจจะเห็นคนรักของเราเนี่ยเขามีความสุขนะผมเขาไปข้างหน้าแล้วเขาเดินไปไหนแล้วเขาเดินไปข้างหน้าต่อแล้วเขามีจุดมุ่งหมายเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขามีสิ่งที่มันดีๆหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันดีๆหรือพบเจอสิ่งที่เขาต้องการพบเจอความสุขใหม่ๆของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้ก็เหมือนกับเราจะบอกเขานะว่าเราก็ยังเห็นเขาเป็นความสุขเราก็ดีใจด้วยนะที่เขามีความสุขมีการเริ่มต้นใหม่เราเราก็ดีใจด้วยนะ ที่ได้เห็นคนที่เราเคยรักคนรักของเราเนี่ยคนหนึ่งที่เราเคยรักกันเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ได้มีความรักที่มันดีๆมีความสุขสักทีหนึ่งนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาไพ่หกถ้วยนะครับไพ่หกถ้วยใบนี้ก็เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยขอแค่เพียงแค่อยากจะได้เจอเขาแค่ครั้งครั้งหนึ่งหรือว่าขอเพียงแค่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครก็ตามได้ไพ่ Six of Cups ใบนี้ก็เหมือนกับถ้าเกิดใครถามว่าคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าคุณรู้สึกไงกับคนรักของคุณบ้างหกถ้วยใบนี้บอกว่าเราคงรู้สึกว่าอยากให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาหาเราเราคงรู้สึกเหมือนกับอยากให้วันเวลาหรือว่าอยากให้อะไรสิ่งหลายอย่างเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนกับที่เคยเป็นหรือว่ากลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังดีหรือว่ากลับมาคุยกันกลับมาทักทายหรือว่ากลับมาหากันหรือว่ากลับมาเจอหน้ากันหรือว่ากลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เพียงพอแล้วนั่นเองกลับมาเพื่ออะไรกลับมาเพื่อที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะบอกว่าเออเราขอโทษนะ เราขอโทษนะเรารักเธอนะเราคิดถึงเธอนะเราขอโทษนะที่วันนั้นเนี่ยเราทำตัวแย่ๆขอโทษนะที่เราทำอะไรแต่ละสิ่งหลายอย่างที่มันผิดไปนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่หกถ้วยใบนี้เนี่ยเหมือนกับเราอยากจะย้อนกลับไปเป็นตอนเหมือนกับเด็กของคนนี้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งกลับไปเป็นเหมือนกับตอนที่เรายัง มีเป็นแบบ วัยหนุ่มสาววัยที่แบบเด็กๆอยู่หรือว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้นที่เราคบกันเราอยากย้อนกลับไปทำอะไรสิ่งหลายอย่างที่เออเราจะพยายามใส่ใจมากขึ้นเหมือนกับเด็กสองคนนี้พยายามทำให้มันดีมากขึ้นทำอะไรร่วมกันด้วยอย่างที่เหมือนกับดูมันน่ารักดูมีความสงบดูเหมือนกับว่าเป็นความสุขจริงๆนะครับผมคงมีใครหลายคนอยากจะบอกว่าเรารักเรารอแล้วก็คิดถึงหรือว่าอยากจะขอโทษใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับ และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือว่าไพ่สองเหรียญใบนี้นะครับเป็นเหมือนกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งครับผมเห็นไหมเขายืนรอเหรียญอยู่นะผมยืนมองเหรียญอยู่ว่าเหรียญสองเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับมีค่าเท่ากันหรือเปล่าแน่นอนครับไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่เขาพยายามถามตัวเองมาตลอดว่าความรักที่เขาทุ่มเทลงไปหรือความรักที่เขาให้ไปเนี่ย มันเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยคงพยายามหาคำตอบว่าความรักของเรากับเขาเนี่ยหรือว่าความรักของเรากับคนที่เรารักเนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือว่าเขารักเราบ้างหรือเปล่าเขาแคร์เราบ้างหรือเปล่าเหมือนกับที่เรารักเขาหรือเหมือนกับที่เราคิดถึงเขาหรือเปล่าตอนนี้เราอยากจะรู้สึกแบบนั้นเลยอยากจะถามเขาด้วยซ้ำไปว่าเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่าเธอยังคิดถึงฉันหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญใบนี้ว่าอาจจะมีใครหลายคนนะเหมือนกับผู้ใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับคนแก่แล้วก็ อาจจะเป็นเหมือนกับคนที่มีอายุแล้ววัยกลางคนแล้วมาบอกคุณว่าอย่ารอเลยอย่าพยายามเทียบเทียมอย่าพยายามเหมือนกับหาค่าอย่าพยายามหาคำตอบกับสิ่งที่เป็นไปเลยคุณไม่ได้คำตอบอะไรหรอกคุณไม่ได้ คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกคุณไม่สามารถหาคำตอบได้หรอกว่าเขารักคุณหรือว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งคือเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเก้าไม้เท้าหรือว่า Nine of Wands เห็นไหมครับสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราทำได้ก็เพียงแค่มองดูแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเก้าไม้เท้าใบนี้เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาแอบอยู่หลังต้นไม้แล้วเหมือนกับมองดู สัตว์เลี้ยงหรือมองเลี้ยงตัวประหลาดหรือสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่า มองดูว่าเขาตัวตัวนี้เนี่ยสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยจะถูกทำร้ายจากไม้เท้าหลายๆอันหรือเปล่าเขาก็คอยดูคอยเป็นห่วงอยู่แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็เช่นกันคุณคงรู้สึกเหมือนกับเราอย่างที่ผมบอกไปว่าใครๆหลายคนก็คงจะบอกว่าอย่าพยายามหาคำตอบเลยอย่าพยายามเปรียบเทียบอย่าพยายามค้นหาอะไรอีกต่อไปเลยนะครับผมแต่เราเองก็ยังรู้สึกว่ามันมีความห่วงใยมีความรักมีความแคร์อยู่กลัวว่าเขาจะต้องเจอปัญหากลัวว่าเขาจะไปเจ็บปวดกลัวว่าเขาจะเสียใจกลัวว่าเขาไปอ่ะอาจจะไปแบบไปแล้วไปไปไม่สุดทางหรือว่าถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเลยเหมือนกับไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามาเราคิดถึงนะเรามองดูเขาอยู่ไกลๆนะครับผมเราอาจจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้ว เราอาจจะเห็นเขาจากเราไปไกลแสนไกลแล้วแต่เรายังคงมีความรู้สึกว่าเราก็ทำได้เพียงแค่เก็บเขาไว้ในหัวใจหรือว่ายังอยู่ในหัวใจของเราอยู่นะครับผมยังเหมือนกับเป็นห่วงยังคงรู้สึกอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเขาแต่ไม่สามารถพูดไม่สามารถบอกหรือว่าไม่สามารถที่จะไปหาเขาได้อีกแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนนะเขาอยู่ตรงไหนนะปลายขอบฟ้าเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่าเขาจะนั่งรอเราอยู่หรือเปล่าเราเหมือนกับเราไม่รู้คำตอบอีกต่อไปนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับเด็กถือเหรียญเข้ามาไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างอย่างที่ผมบอกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกับไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาสุดท้ายคุณก็ได้คำตอบแล้วแหละครับผมถ้าชาวราศีสิงห์หลายท่านเหมือนกับพยายามหาคำตอบอยู่ผมก็จะตอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ซึ่งซึ่งอาจจะตอบไม่เหมือนใครๆที่เขาบอกคุณผมจะบอกว่าไพ่เด็กถือเหรียญผมบอกเลยว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าความรักที่คุณมองหาหรือว่าความรักที่คุณมองอยู่เนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือเปล่าเขายังรักเราแล้วก็คิดถึงเราอยู่หรือเปล่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชาวราศีสิงห์เนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญหรือว่า Page of Pentacles คุณยังคงเหมือนกับเห็นเขาเป็นคนดีในหัวใจของคุณเห็นเขาเป็นเหมือนคนที่มีค่าเธอยังเป็นคนเดิมคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของฉันเธอยังเป็นคนชัดเจนคนที่เหมือนกับคนหนึ่งที่ฉันยังคงรักเธอฉันยังคงเหมือนกับเลือกเธอคนเดียวฉันยังมีแต่เธอในหัวใจแล้วก็ยังคงเหมือนกับเอามือแล้วก็ต้องการเหรียญเหรียญนี้อยู่แม้ว่าเหรียญนี้มันจะกำลังลอยออกไปจากเขาแต่เขาก็เหมือนกับแบมือรอคอยเหรียญเหรียญนี้อยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเธอยังคงเป็นความรู้สึกความสุขเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉันอยู่ภาพเธอยังชัดเจนความรู้ทรงจำต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปแม้ว่าไพ่ขึ้นมาว่าห้าถ้วยแม้รู้นะว่าถ้วยมันล้มไปแล้วแม้รู้นะว่ามันไม่สามารถย้อนกลับคืนมาแม้รู้นะว่าทุกอย่างไม่สามารถแก้ไขได้แต่ทุกอย่างเนี่ยคือไพ่ห้าถ้วยแม้รู้ว่าเขาจะไม่กลับมาแล้วแม้รู้ว่าเขาจะจากเราไปแล้วแม้รู้ว่าเขาจะไม่อยู่ในชีวิตของเราแล้วแต่ทุกอย่างก็เหมือนกับเรายังคงมีแค่เขาในหัวใจอ่ะเขายังอยู่ในหัวใจของเรานะครับผมเขาอาจจะไม่อยู่ในชีวิตของเราแต่เขายังคงอยู่ในหัวใจอยู่ในเหมือนกับความทรงจำในความรู้สึกของเราทุกอย่างเลยนะครับผมไพ่ห้าถ้วยใบนี้เนี่ยเหมือนกับ เรารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้เหมือนเดิมแล้วแต่เราก็คงเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยยังคงจดจำทุกสิ่งทุกอย่างยังคงจำได้ว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหนยังคงจำได้ว่าเราเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันหรือว่าเราเคยมีค่าต่อกันและกันมากแค่ไหนนั่นเองแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ชาวราศีสิงห์เป็นก็คือไพ่ที่ถือเหรียญเขายังเป็นคนหนึ่งที่คุณยังรักคนคนหนึ่งที่คุณยังให้คุณค่ายังเหมือนกับเรายังเห็นเขามีค่าสำหรับเราเสมอนะครับผมยังคงต้องการยังคงเหมือนกับอยากให้เขากลับมาหาเราด้วยซ้ำใครก็ตามถ้าเกิดทะเลาะกับแฟนใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหากับแฟนให้คุณส่งคลิปนี้ไปให้เขาแล้วบอกว่าเรายังคงรักแล้วก็คิดถึงเขายังคงอยากให้เขากลับมา แม้ว่าเขาอาจจะไม่กลับมาก็ได้ แต่เราอยากจะบอกเขาแค่นี้แหละว่าเราขอโทษนะ เรารักเขานะ เราแค่ต้องการให้เธอกลับมาถ้าเป็นไปได้นะครับผม ไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ The Judgment เข้ามานะครับ ไพ่ The Judgment ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่เหมือนกับจะหลุดพ้นหรือการปล่อยวางหรือการที่เหมือนกับปัดเป่านะครับผม ถามว่าปัดเป่าอะไร ปัดเป่าสองไม้เท้านะครับผม ไพ่ใบสุดท้าย Two of Wands เพราะฉะนั้นไพ่ The Judgment ใบนี้กับ Two of Wands ก็เลยบอกชาวสิงห์หลายท่านว่า The Judgment คือความรู้สึกที่เหมือนกับตอนนี้เรารู้สึกเหมือนกับสักวันหนึ่งนะผมมันจะคงหลุดพ้นสักที สักวันหนึ่งมันจะเหมือนกับมันจะหายไปเอง สักวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปัดเป่าไป เพราะฉะนั้นไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะไม่รู้นะว่าเรารักเขามากแค่ไหน เขาอาจจะไม่รู้นะว่าชาวสิงห์จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับคิดถึง แล้วก็ยังรอคอยยังคงรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่าง อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกว่าคิดถึง อยากจะบอกว่าแคร์ อยากจะบอกว่า อยากให้เธอกลับมา แต่ไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเราอาจจะไม่สามารถพูดกับเขาได้อีก ไม่สามารถไปเจอเขาได้อีก ทำได้เพียงแค่ไพ่ The Judgment รอคอยว่าสักวันหนึ่งสายลมจะผ่านพัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปให้เขารับรู้ หรือว่ารอคอยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรับรู้ว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ยที่ยังอยู่ยังรอคอยยังรักเขาเหมือนเดิม ยังคงรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมแค่เขาหันมานั่นเองนะครับ และไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยผมขึ้นมาว่าไพ่ Two of Wands หรือไพ่สองไม้เท้าใบนี้นะครับ ก็เหมือนกับความรู้สึกที่ ความรู้สึกที่เหมือนกับกำลังจุดเปลวเทียนหรือว่าแสงสว่างที่กำลังให้ใครมาช่วยอยู่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เขาจุดคบเพลิงเหมือนกับรอคอยสักใครสักคนหนึ่งที่มาช่วยเหลือเขาหรือว่าหันมามองนะครับก็อย่างที่บอกบอกไปว่าบทสรุปความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยขอเพียงแค่คนรักของคุณขอเพียงแค่คนคนนั้นเนี่ยกลับมาหรือว่ากลับมาเจอหรือกลับมามองเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเราจะพยายามแก้ไขเห็นไหมครับผมเพราะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหมือนกับดีขึ้นหรือมั่นคงขึ้นกว่าเดิมหรือพยายามสร้างบ้านสร้างหลายสิ่งหลายๆอย่างอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับถ้าคนรักของชาวราศีสิงห์ได้ยินนะฟังคลิปนี้เนี่ยและกลับมาก็คงจะรู้ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคงมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำกับคุณอยากจะบอกคุณอยากจะเหมือนกับแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมขอเพียงแค่โอกาสในอนาคตขอเพียงแค่โอกาสสักวันใดวันหนึ่งนะผมอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้แต่สักวันหนึ่งในอนาคตวันใดก็ได้ถ้าเธอยังรักถ้าเธอยังคิดถึงกลับมาได้เสมอนะครับผมมาดูไพ่ออราเคิลให้กับชาวราศีสิงห์ดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่เขียนว่า A long way home นะผมไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับตอนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยคงเหมือนกับเห็นไพ่ใบนี้เห็นบ้านหลังนึงไหมครับถูกบอลลูนจุดไปแล้วเหมือนกับกำลังลอยขึ้นไปในอากาศ นะครับมันก็เหมือนกับความรู้สึกของเราแหละที่กำลังมองเห็นบ้านหลังนึงหรือว่าคนรักหรือสิ่งที่มีค่าของเราหรือความมั่นคงของเราความสุขของเราเนี่ยกำลังลอยออกไปจากเรากำลังหายไปจากเราเรารู้นะผมว่าเมื่อมันลอยออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีวันกลับมาก็ได้นะมันอาจจะจากเราไปไกลแสนไกลหรือว่ามันอาจจะเราจากเราไปตลอดกาลก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ A Long Way Home ใบนี้เนี่ยเหมือนกับมันคือความรู้สึกที่ตอนนี้เรารู้สึกคิดถึงบ้านอะ บ้านที่มันจากเราไปไกลแสนไกลคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความอบอุ่นความรักความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายอย่างที่กำลังลอยออกไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าหัวใจของชาวราศีสิงห์หรือว่าหัวใจของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณก็ได้อาจจะลอยไปที่ไหนที่ทางแห่งที่ใดที่หนึ่งที่มันหายไปนั่นเองขอให้คุณเนี่ยตามดวงนั้นกลับคืนมาขอให้สักวันหนึ่งเนี่ยหัวใจดวงนั้นที่มันจากคุณไปเนี่ยกลับคืนมาหาคุณนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์หลายท่านที่มาดูคลิปนี้ผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ